ข่าวดีพี่น้องชาวไทยเตรียมฉีดไฟเซอร์หนึ่งโดสฉีดได้หกคนครับสธ.ย้ำผสมน้ำเกลือเอาครับไฟเซอร์บริจาค หนึ่งจุดห้า ล้านโดสก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคเผยวัคซีนไฟเซอร์บริจาค หนึ่งจุดห้า ล้านโดสอยู่บนเครื่องบินแล้วถึงไทยตีสี่พรุ่งนี้ครับเก็บเข้าคลังอุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศาพร้อมเร่งติวบุคลากรถึงการผสมวัคซีนกับน้ำเกลือให้ได้สัดส่วนผ่านระบบออนไลน์พรุ่งนี้ทั่วประเทศส่วนกลุ่มเป้าหมายสบคเห็นชอบเบื้องต้นแล้วเตรียมประกาศเร็วๆนี้กระจายไปจุดไหนอย่างไรครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนายแพทย์โอภาสอธิบดีกรมควบคุมโรคกรณีความคืบหน้าวัคซีนไฟเซอร์ที่บริจาค หนึ่งจุดห้า ล้านโดสว่าวัคซีนไฟเซอร์นั้นที่สหรัฐอเมริกาบริจาคให้ไทย หนึ่งจุดห้า ล้านโดสขณะนี้เห็นรูปถ่ายมาจากอเมริกาโดยของอยู่บนเครื่องบินกำลังมาถึงไทยคาดมาถึงพรุ่งนี้เข้าประมาณตีสี่สามารถไปตรวจสอบกันได้ครับโดยเมื่อวัคซีนมาถึงแล้วจะเก็บเข้าคลังวัคซีนที่กำหนดไว้เพราะต้องเก็บในอุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศาซึ่งเตรียมไว้แล้วเมื่อกระจายไปหน่วยงานที่จะฉีดจะให้เก็บในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาซึ่งจะอยู่ได้นาน สี่ สัปดาห์ซึ่งจะต้องรีบเอาออกมาใช้โดยการใช้วัคซีนไฟเซอร์จะแตกต่างจากวัคซีนที่เราเคยใช้อย่างเช่นแอสตราเซเนกาหรือซีโนแวคครับโดยวัคซีนที่ผ่านมานั้นต้องดูดออกจากขวดวัคซีนมาฉีดได้เลยแต่ไฟเซอร์ต้องผสมน้ำเกลือให้ได้สัดส่วนเพราะเป็นวัคซีนเข้มข้นโดยดูดจากขวดใหญ่ไปฉีดอีกหนึ่งขวดฉีดได้ถึงหกคนครับโดยนายแพทย์ได้กล่าวว่าเราเตรียมการเรื่องการเก็บรักษาการผสมวัคซีนการนัดหมายการฉีดโดยจะอบรมบุคลากรให้ฉีดที่เกี่ยวข้องที่เป็นโรงพยาบาลทั่วไปอีกครั้งพรุ่งนี้ในระบบออนไลน์โดยมีคณะกรรมการการกำหนดส่งไปฉีดกลุ่มไหนหลักการเบื้องต้นสบคเห็นชอบเรียบร้อยแล้วจะประกาศว่ากระจายไปจุดไหนบ้างฉีดในกลุ่มไหนบ้างในระยะต่อไปครับส่วนความคืบหน้าของสหรัฐจะประสงค์บริจาควัคซีนเพิ่มเติมนั้นหากมีความคืบหน้าในการหารือจะรอสหรัฐประกาศยืนยันอีกครั้งคงจะแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับ